โยมตั้งใจ เป็นโอกาสที่ดี ดีอย่างไร เพราะเรายังไม่ถึงปีใหม่เราก็ยัง ธาตุขันธ์ก็แข็งแรงอยู่อย่างเงี้ย รักษาระดับนี้เอาไว้จนถึงปีใหม่นะ ทุกท่านทุกคนที่มาอยู่ตรงนี้ไม่ว่า คนเฒ่าคนแก่ ลูกหลานเหลนตัวเล็กๆก็มาเนี่ย ขอให้สุขภาพทุกคนนี่แข็งแรงดี อันนี้เป็นการนึกเอาไว้ พูดเอาไว้แต่เรื่องอนาคตเป็นสิ่งไม่แน่นอน เมื่อเราทำปัจจุบันแน่นอนแล้ว สิ่งที่ดีๆก็จะตามมาแน่นอนที่เราตั้งใจปรารถนานั้น รีบทำไปเถอะความดีเนี่ย ตั้งใจทำคิดเอาไว้ ริเริ่มเอาไว้ ปรารถนาเอาไว้ สัจจะเอาไว้ว่า ให้เราทำความดีไปเรื่อยๆตลอดไปจนถึงปีใหม่ หรือปีใหม่ต่อๆไปขอให้ได้ทำไปอย่างนี้ เมื่อตั้งใจอย่างนี้สัจจะอย่างนี้แล้วขอรักษา สัจจะเอาไว้ด้วย อย่าไปทิ้งกลางทางกันแล้วกัน สิ่งทั้งหลายในโลกนี้สมบัติที่เราหาได้มาที่มีอยู่เนี่ย เป็นสิ่งไม่แน่นอน เราก็ได้อาศัยชั่วคราวช่วงเรามีลมหายใจนี้แหละ จะมากจะน้อยเท่าไหร่ ก็ได้แค่สิ้นลม สิ้นลมไปแล้วก็ทิ้งหมดไปกับโลกนี้ เพราะสมบัติโลก เรามาหาในโลกนี้ เรามา อยู่ในครรภ์ของแม่ มีอะไรไหม ที่ตามมา9 เดือน8 เดือน10 เดือนนั่นน่ะ มันอยู่ในท้องแม่น่ะทุกข์ยากลำบากเหลือเกิน ทรมานเหลือเกินแต่เราไม่รู้ มาด้วยอำนาจบุญ อำนาจบาปที่มาเกิดแต่ละวิญญาณนั้น มาเกิดในท้องแม่นั่นน่ะ ทำอะไรก็ไม่ได้ทุกข์ก็ พูดไม่ได้ ลำบากก็ขอร้องอะไรไม่ได้ นอนกองอยู่ในห้องแม่นะนะ ขดอยู่นั่นน่ะ8-9 เดือนนะทุกข์ลำบากแค่ไหนแต่เราก็ไม่รู้ นะ ก็ได้เพราะบุญกุศลที่เราทำมาแต่อดีตชาติปางก่อนนั้น ได้มาเกิดกับพ่อกับแม่ที่ เป็นสัมมาทิฏฐิด้วยก็ดีมาก แต่ถ้าเราไปเกิดกับแม่พ่อที่มิจฉาทิฏฐินะ บางท่านบางคนน่ะยิ่งสมัยใหม่เนี่ย พอรู้ว่าตั้งครรภ์แล้ว ไม่ต้องการเนี่ย บ่นด้วย แช่งด้วยมึงมาเกิดทำไมวะกูยังไม่ต้องการ เนี่ยอย่างนี้มี บางครั้งนะ ทำยังไงอ่ะไม่ต้องการแล้วอ่ะ มีวิธีการต่างๆนานาจะไม่ต้องให้อยู่เนี่ย นั่นแหละไปเกิดกับแม่ที่ มิจฉาทิฏฐิ ต้องการเหตุแต่ผลไม่ต้องการ ถ้าเราไปเกิดอย่างนั้นเราโหลำบากเลย จะดูได้อยู่ไม่ได้ก็ไม่รู้อะแต่ถ้าเรามาเกิดกับพ่อแม่ที่สัมมาทิฏฐิอย่างที่เรามานั่งอยู่เนี่ย ทั้งพ่อทั้งแม่ลูกหลานอยู่เนี่ยเป็นผู้มี สัมมาทิฏฐิรู้จักบาปบุญคุณโทษจะไม่กล้าทำสิ่งที่มันผิด คำสอนพระเจ้าที่กล่าวเอาไว้ เนี่ยเราได้เกิดมานั่งอยู่ตรงเนี้ย ลำบากอยู่ 8-9 เดือน 10 เดือนนะ เป็นคนที่บริสุทธิ์ด้วยอยู่ในครรภ์แม่นะ ไม่ได้ทำบาปทำกรรมเลย อยู่ได้เพราะบุญกรรมนั่นเอง พอคลอดออกมาปั๊บ สมบัติชิ้นเดียวไม่มีเลย มาชุดวันเกิด มีอะไรติดตัวไหมไม่มีละชุดวันเกิดก็รู้อยู่ไม่มีเสื้อผ้าเลย พอเกิดขึ้นมาแล้วเจริญเติบโตขึ้นมาแล้ว สมบัติจะต้องหากันเนี่ย พ่อแม่หาให้พยายามดูแลดีทุกสิ่งทุกอย่าง พ่อแม่ก็ต้องการให้ลูกเจริญเติบโตขึ้นมา เพื่อจะได้ ดูแลพ่อแม่ต่อไปอีก เนี่ยต้องการอย่างนั้น ก็ประคบประหงมมาตลอด ทุกอย่างลำบากแค่ไหนก็ต้องต่อสู้เพื่อดูแลลูกแต่ละคน บางท่านบางคนลูกเป็นครึ่งโหลเป็นโหลก็มีเนี่ย ก็ทำได้เลี้ยงได้ดูแลได้ แต่ทุกวันเนี่ยเราไม่มีมากอย่างนั้น ไม่ต้องการอย่างนั้น นี่แหละบุญกุศลพาอยู่ได้นะจะลูกมากแค่ไหนแม่ก็รักทุกคนไม่ว่าหญิงชาย ดูแลทุกคนให้ความเมตตาทุกคนลูกๆแต่ถ้าไปเกิดจากที่กล่าวมาแล้วแม่พ่อ ไม่มีศีลมีธรรมแล้วเนี่ย ไม่ค่อยสนใจนะเกิดมาก็ปล่อย บางครั้งบางคราวอ่ะปล่อยทิ้งไปตามยถากรรมก็มี ไม่สนใจสั่งสอน ถึงมาเกิดเป็นคนที่ไม่ดีแล้ว เป็นไงพ่อแม่ก็เดือดร้อนอย่างเงี้ยเห็นอยู่ปัจจุบันนี้แหละแต่พวกเรามาอยู่ตรงเนี้ย มาช่วงเนี้ยช่วงจะสิ้นปีเนี่ย ทำความดีอัดเข้าไปเต็มเลย แต่วันนี้ไปถึงปีใหม่แล้วนะ วันสวดมนต์ข้ามปีเอาอีกเลย วันนั้นสวดมนต์ข้ามปีเลยอย่างที่ประเพณีพวกเราถือกันครูบาอาจารย์ปาธรรมมาทุกวัดที่ท่านทำมา วันไหนสะดวกเราไปเลย ไปสวดมนต์ข้ามปี ปีหนึ่งครั้งเดียวเนี่ย อดทนต่อสู้ไปสร้างความดีเนี่ย นั่นแหละทำเอาไว้มันเต็มเอาไว้ ความดีถ้าเต็มแล้วเนี่ย สิ่งที่ได้ตอบแทนมาก็สิ่งที่ดีมาแล้วแต่ถ้าเราไม่ทำเลย บางท่านบางคนก็บอกใกล้ปีใหม่นัดกันแล้วจะไป เที่ยวตรงไหนวะ เอาแล้วตรงไหนสนุกกว่าไปแล้วเลี้ยงกันตรงไหนกินเลี้ยงตรงไหนฉลองปีใหม่ มีเยอะแยะที่ผ่านมาเคยเห็นแล้ว บางท่านบางคนก็พาลูกพาหลานเข้าวัดไปสวดมนต์ข้ามปี เริ่มมีมา 4-5 ปีแล้วแต่มาอยู่ในป่าก็ พวกชาวกรุงเทพไปหาอยู่ตามรีสอร์ทในป่า พอบ่ายๆก็หาดูวัดวัดไหนสวดมนต์ข้ามปี ก็ออกมาสวดนะ มาสวดด้วย ตลอดคืนด้วย เนี่ย ถึงไปอยู่ในป่าก็ยังอยากสวดมนต์อยู่เป็นพวกเรา หาสถานที่ตรงนั้นน่ะดีที่ไปอยู่ในป่าก็วัดก็มีทั่วไปแล้ว ขอให้ทำความดี2 ปีซ้อนเนี่ยติดกันเนี่ยข้ามปีเนี่ยนี่เป็นการทำความดีเก็บเอาไว้เก็บเอาไว้เก็บเอาไว้ เราเก็บมาแล้วหลายภพหลายชาติแล้วจึงได้มานั่งอยู่ตรงเนี้ย ถ้าเราไม่มีนิสัยอย่างเนี้ยไม่ได้เคยได้ยินได้ฟังมาอย่างเนี้ย ก็ไม่ได้มาอยู่ตรงนี้หรอกไม่เห็นอย่างนี้หรอกไปไหนกันไม่รู้ บางทีไปเกิดประเทศที่มันไม่มีศาสนาพุทธเนี่ยยิ่งลำบากอีก แต่เรามาเกิดในเมืองไทยเนี่ย เป็นเมืองที่ศาสนาเจริญรุ่งเรือง วัดวากว่าเยอะ คำสอนพระเจ้าอยู่ครบ เต็มหมดเลย ไม่มีขาดไปไหนแต่คนปฏิบัติตามคำสอนนั้นมันน้อย พวกเราพยายามรักษาของดีไปด้วย ของดีได้มาจากพระพุทธองค์ได้พยายาม สร้างขึ้นมาโดยพระองค์เองเนี่ย แล้วก็มามีความเมตตาให้พวกเราได้ยินได้ฟังเนี่ย รักษามารุ่นครูบาอาจารย์ทุกวันเนี่ยเก็บมาพยายาม รวมเอาไว้ไม่ขาดบกพร่องไปไหน ให้เราได้ศึกษาแล้วเรียนกันได้รู้ทำตามเนี่ยขอให้เอาไปใช้ด้วย อย่าไปประมาทคำสอนพระพุทธเจ้า บางท่านบางคน สอนอะไรมากมายวะ ลำบากอย่างศีลห้าอย่างนี้ก็ว่ามากแล้วนะบางคนนะ เคยบอกโยมนะ อย่าไปทำบาป ศีลห้าข้อเนี่ยขอให้รักษาเป็นปกติเถอะ มันไม่มาก ทุกวันมันเจริญแล้วสมัยก่อนน่ะจริงแหละ มันไม่มีความเจริญอย่างนี้ตลาดก็ไม่มีตลาดนั้นตลาดนั้นไม่มีอ่ะยิ่งอาตมาอยู่บ้านนอกอ่ะ ทางอีสานอ่ะมันลำบาก หากินที่ไหนมันไม่มีหรอก จึงทำบาปมามากอาตมามาเห็นด้วยตัวเองนี่แหละ เช้าขึ้นมา อาหารอยู่ที่ไหนไม่มีตลาดอ่ะ ออกหาตามทุ่งไร่ทุ่งนาแล้ว อะไรที่เอาได้ก็เอาละ สัตว์ที่มันเกิดขึ้นมานั่นนะ สิ่งไหนที่พ่อแม่หรือ ปู่ย่าตายายว่าทำมาก็ จำเอาไว้ก็ไปหาสิ่งนั้นมา ที่มีชีวิตน่ะ เป็นนำมา แปลเป็นอาหารปรุงเป็นอาหารเนี่ย เลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัวมาเนี่ย ก็จะได้มาบวชเดี๋ยวโหมันทำบาปมากเหลือเกิน กบเขียดปูปลาหอยทุกสิ่งทุกอย่างเอาหมดตัวแมลงทุกอย่างในอีสานน่ะกินหมด แต่มาในทำบาปมามาก เพราะไม่รู้ว่าบาป เด็กๆอ่ะ กบเขียดปูปลาเนี่ย ถ้าได้มามากก็ดีใจด้วยนะ วันไหนไปหามาไม่ได้เนี่ยแม่ไม่สบายใจเนี่ย คือทำอยู่กับบาปมามากจนได้มาบวชเนี่ยพอมาบวชแล้วก็มาได้รับผลเนี่ย ชัดเจนเลย โดนผ่าตัดดึก 7-8 ครั้งเนี่ย ผ่าท้องเนี่ยเพราะผ่าอะไรล่ะเพราะเราทำมาแล้วสมบัติของเราอ่ะที่ไปผ่าท้องเขามา กบเขียดปูปลาหอยไก่เป็ดก็ยังเอาเลย บางครั้งอ่ะนี่แหละ พอมาเจอ รับผลแล้ว มาคิดได้แล้วไปนอนพิจารณาอยู่โรงพยาบาลโอ้มันเกิดจากอะไรนี่ โอ้เหตุนี้เราสร้างมาเองทำมาเอง สมบัตินี่สมบัติเราจะโยนให้ใครล่ะใครจะรับของเราอ่ะไม่มีหรอกบางท่านบางคนอยากจะขอแบ่งความเวทนาเจ็บปวดเนี่ยไปเยี่ยม เนี่ยห้อง ICU ก็ไปนะครูบาอาจารย์นะเขาไม่เข้าก็บุกเข้าไปนะหลวงปู่บุญทันเนี่ย ไปเลยอาตมาขอไปเยี่ยมครูบาอาจารย์นะ ก็ห้ามไม่ฟังไปเยี่ยมได้ใน ICU นะท่านก็ยิ่งไปถ่ายรูปอีกก็ว่าถ่ายไม่ได้ถ่ายไม่ได้ไม่เป็นไรอาตมาขอถ่าย ครูบาอาจารย์เมตตากันนะไปเห็นเรา นึกว่าจะไปรอดท่านบอกว่า แต่กลับมาได้ขนาดเนี่ย5 ปีนี้แล้ว ยังรักษาแผลอยู่ตัวเนี้ย แผลก็เริ่มดีแต่ก็ยังรักษาอยู่ เพราะที่เขาทำเย็บมานั้นนะเขาเย็บมาอย่างดีแต่เก็บที่เย็บนั่นไหมนะเพิ่งจะเริ่มละลาย ก็มารักษาอยู่ ยังไม่สมบูรณ์นะโยมปัญญานี่ไป ปัญญาเนี่ยไปมนิดไม่กี่ครั้งอ่ะ3 ปีเนี่ยไม่มีโอกาสจังหวะจะมาได้ แต่คราวนี้ พอจะมาได้ก็เริ่มพอมาได้แล้วก็มาให้ นี่แหละการทำบาปเนี่ยเห็นชัดเจนแล้ว โยมบอกลูกบอกหลานเด้อเพราะสมัยทุกวันมันสะดวกสบายแล้วเจริญแล้วจะให้ทำลายสัตว์เลย บางคนไปพูดว่าสัตว์ที่มันเกิดมาที่ทานได้เนี่ยทุกอย่างเนี่ย สัตว์ทุกประเภทเนี่ยในน้ำบนบกในอากาศในดินเนี่ย มันเกิดมาเลี้ยงคนฆ่าไม่บาปมันนะบางคนมันชอบมาเถียงกับพระนี่แหละ สัตว์ที่มันเกิดมานั่นน่ะมันได้สัญญาไว้หรือเปล่าว่าฉันเกิดมาเลี้ยงมนุษย์นะเอาฉันไปฆ่าเลยไม่บาปหรอกมันไม่ได้บอกนี่ ต่างคนจะเกิดมาเพราะกรรมนั่นเอง สัตว์ก็ไม่อยากเกิดเป็นสัตว์หรอก แต่มันทำบุญมาแค่เป็นสัตว์ มันจะฆ่ามาเป็นคนไม่ได้บุญไม่ถึงจะมาเป็นคนได้เขาไม่อยากเกิดหรอก แต่เราไปหมายความว่าเกิดมาเลี้ยงคนค้าไม่บาป เรานี่มันผ่านสัตว์ทั้งหมดมาแล้วมาเป็นมนุษย์เนี่ย ที่มีการศึกษาเราเรียนรู้บาปบุญคุณโทษเนี่ยอย่าไปทำมันเลยต่อไป เลือกได้ดีที่สุด เพราะมันสมัยใหม่แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างสมัยใหม่แล้วหาได้ของไม่มีชีวิตเดี๋ยวจะไปทำเลย อาตมาไปเห็นโทษตัวเองแล้วมันนอนคิดนั่งคิดอยู่3 ปีอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย ถ้ามันคิดรู้ได้อย่างนี้มันไม่ทำหรอก เป็นเด็กๆอ่ะพบประเพณีพาทำก็ทำมาอย่างนั้นนะพอตัวนี้ไปจ้างเป็นล้านๆก็ไม่กล้าทำแล้ว ทำบาปเนี่ยสัตว์เล็กสัตว์น้อยเนี่ยนั้นอย่าไปทำจะดีกว่า เราทำไปแล้วผลทุกอย่างที่ทำเหตุลงไปผลต้องตามมาบาปเล็กบาปน้อยบาปหนัก ได้รับแน่นอนเลย อาตมาตายไปแล้วหมอว่า หมอผ่าตัดนะ พอเราดีเริ่มดีเราไปคุยในห้องนั่นแหละ หลวงพ่อถ้าหลวงพ่อเป็นฆราวาสนะผมปล่อยให้ตายแล้ว ผ่ามาเละเหลือเกิน ผ่าครั้งแรกอยู่ที่ราชบุรีส่งเข้าจุฬา เอ้าทำไมพระมันก็ตายได้เหมือนกันแต่ไม่ให้ตายไปเลยวะ ผมว่าเป็นพระ พระต้องทำหน้าที่ ทำประโยชน์ศาสนา สั่งสอนประชาชนให้รู้บาปบุญคุณโทษเนี่ยผมจึงพยายามรักษา เต็มปัญญาที่เรียนมาจากเมืองนอกจึงเอาหลวงพ่อไว้เนี่ยถ้าเป็นฆราวาสผมปล่อยให้ตายมันเละมา มันจะไม่ไหวแล้วผ่าแล้วผ่าอีก เขาจะได้มานั่งอยู่ตรงเนี้ย นี่แหละ ผลอย่างเนี้ย มันเกิดมาจากตัวเอวทั้งหมดเลย ถ้าทำเหตุแล้วนี่ขอฝากเอาไว้ ศีลห้าเนี่ยถ้าใครมีที่รับไป เมื่อก่อนเนี่ย เอาไปเถอะ สักแต่ว่ารับไปแล้วไม่เอามาใช้กัน มันมีคุณค่ามากเหลือเกิน ศีลห้าเนี่ยรักษาได้เนี่ยมีความสุขจริงๆมีสุขอย่างอมตะเลยแหละ ถ้ารักษาศีลห้าปิดอบายมุขเลย ปิด เปรตผีปีศาจ สัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเนี่ยปิดได้เลยถ้ามีอย่างแน่นอนตลอดชีวิตเนี่ย ตายไปแล้วไม่ไปลงตรงนั้น ปิดประตูสี่ประตูได้ ขอให้เรารักษาเอาไว้เพื่อไป ความที่ได้ความสุขบริสุทธิ์ สวรรค์แต่ละชั้น ท่านพรหม เทวดาอินทร์พรหมถึง นิพพานได้ ต่อไปถึงสูงขึ้นไปอนาคต ถ้าเราไปอยู่อย่างนั้นอ่ะมันความสุขจริงๆสุขเมืองมนุษย์มันไม่นานหรอกอย่างมากก็100 ปีก็หมดแล้วจะหามาเท่าไหร่มันก็ได้แค่ตอนเรามีลมหายใจนี่แหละ หมดไปแล้วก็สิ้นลมแล้วก็จบกันแต่สุขอยู่ใน สวรรค์แต่ละชั้นเทวดา อินพรหมนั้นมันสุขจริงๆอ่ะ ตามอายุบุญกุศลที่เราทำนั้นแม้สุขที่สุดอย่างยอดเยี่ยมคือนิพพานนั้นนะ สุขออกไปทางโน้นอ่ะมันไม่ต้องมามีร่างกายอย่างนี้อีกลำบาก ถ้ามีร่างกายเนี่ยทุกข์แน่นอนเกิดเป็นอะไรก็ทุกข์เกิดเป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ก็ทุกข์อย่างที่เราเห็นอยู่เนี่ย มันกันไม่ได้สิ่งเหล่านี้ ขอให้เราเลิกทำความชั่วซะบาปกรรมทั้งหลายที่ทำอยู่ก็เลิกบอกลูกบอกหลาน พยายามฝืนต่อสู้เพื่อทำความดีเอาไว้ ให้กับดวงใจตัวเองสงสารใจตัวเองด้วย ส่วนมากเรามาสงสารแต่ร่างกาย เก็บเล็กเก็บน้อยก็โหพยายามรักษากันทุกอย่างยอมเสียสละทรัพย์เพื่อจะรักษาสังขารให้มันอยู่ได้ตลอดเนี่ย เพราะอะไรเพราะต้องการความสุขมันก็สุขไม่นาน ขอให้เรารักษา สุขที่อมตะ คือทำความดีเอาไว้ โดยเฉพาะศีลเนี่ยยืนไว้เลยเรื่องทานทำได้ง่ายลูกหลานเล็กๆอุ้มใส่บาตรก็เยอะแยะไป พวกชาวกะเหรี่ยง ทำได้แต่ศีลเนี่ย ทำได้ยาก ขอฝากเอาไว้เป็นข้อคิดนะ แต่ปีเก่าเนี่ยถึงปีใหม่ ต่อไปก็รักษาไปเรื่อยๆไป ตราบใดยังมีสติอยู่ขอให้ระลึกถึงจะไปทำบาปแต่ละครั้งนึกถึงศีลเลยโอ้ศีลพระเจ้าศีลห้าเนี่ยดีที่สุดขลังที่สุดรักษาได้ไม่ต้องมาขอกัน เมื่อรับไปแล้วนะ ครั้งเดียวจบเลยก็ได้ ถ้าเราเข้าใจในการรักษาศีลมันไม่ต้องอยู่ที่กับพระ การขอเนี่ยเป็นประเพณีนะ มันยื่นให้กันไม่ได้หรอกครูบาอาจารย์พระก็แค่บอกว่าจะไปทำผิดนะศีลห้าข้อเนี่ย เมื่อเราเข้าใจแล้วไม่ต้องไปขออีกก็ได้ รักษาได้ตลอดเลยเป็น อนิตศีลเลย เป็นศีลอมตะไปเลยนั่นแหละเป็นสมบัติที่ยอดเยี่ยมกว่าสมบัติภายนอก เพราะเรามาแล้วก็รู้ว่าคือมาเกิดไม่มีอะไรติดมือมาไม่ติดบุญบาปนั้น จะไปก็ อะไรมือเปล่าเหมือนกันอีกขอให้เอาศีลไป ทานไปศีลไปเจริญเมตตาภาวนาไปนี่แหละเป็นหนทางที่เราจะต้องไปสู่สุคติเรื่อยๆขึ้นไปจนถึงนิพพานในอนาคตนี่ขอฝากเอาไว้เป็นข้อคิด นะบุญกุศลทั้งหลายเราทำมาแล้วแต่อดีต บุญวันนี้ ที่เราทำจนถึงปัจจุบันเนี่ย บุญทั้งหลายที่ทำได้เนี่ยอย่าไปลืมนะ เมื่อทำบุญได้แล้วพวกเราทำบุญในทุกเวลากลางวันดึกดื่นเช้ามืดทำได้แต่ญาติเราผู้มีพระคุณใครนะแม่พ่อ ปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอา บุตรภรรยาสามีลูกหลานเหลนหรือที่จากไปนั้นพวกนั้นมีโอกาสมาทำบุญหรอกเขาจบไปแล้วบางท่านบางคนญาติเราเนี่ย ทำบุญไว้แต่น้อยตายไปก็ยังทรมานอยู่กินใจดวงนั้นยังไปสู่สุคติไม่ได้ยังอยู่วนไปมาอยู่เราแผ่ส่วนบุญที่เราทำได้เนี่ยบุญวันนี้เป็นประธาน รวบรวมบุญทั้งหลายที่ทำมาแล้วขอมอบอุทิศส่วนบุญทั้งหลายที่ทำมาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนี้ส่งไปให้ดวงวิญญาณ ออกชื่อไปว่าชื่ออะไรปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่ป้าน้าอา บุตรภริยาสามีและครูบาอาจารย์ที่เราได้ยินได้ฟังจากท่านเราจะทำบุญที่ให้ได้ ขอให้แผ่ส่วนบุญไปให้เพราะเรามีสมบัติจะให้แล้ว ก็ต่อไปนี้ไปก็ขอท่านทุกคนจงมีอายุวรรณะสุขภาละ ที่ทำมาแล้วบุญกุศลทั้งหลายนี่ขอให้เป็นสมบัติของท่านทุกคนเรามีสิทธิ์ได้ทุกคนบุญทำแล้วไม่ว่าหญิงชายลูกเล็กเด็กแดง คนเฒ่าคนแก่มีสิทธิ์ทุกคนบุญทำแล้วได้บุญทุกคน เหมือนกันหมดศีลเหมือนกันรักษาได้ทุกคนแต่ไม่รักษานี่ก็ ช่วยไม่ได้ขอฝากเอาไว้เป็นข้อคิดนะตอนนี้ไปเราทั้งหลายได้รับพรจากครูบาอาจารย์ที่เรา ไม่ไปแล้ว
โอกาส ไม่เอา ตู้ที่โยม ทำ เอาใครจะต่อยอดนิพพานมั่ง ตู้ ต่อยอดนิพพาน
ร่วมเข้าไป
ร่วมป่าถวายซื้อที่ดิน
ไปลอง หลวงพ่อสุเทพท่านเมตตา ร่วมบุญซื้อที่ดิน
อ้าว เอาเลยยังมีอีกอ้าว
ใครจะร่วมบุญกับหลวงพ่อพระสุเทพ
ของหลวงพ่อไม่มีอะไรก็ทำเลย ร่วมเหมือนกัน อาตมาจะร่วมสร้างชั้นนี่กับหลวงพ่อนี่ อันที่ดินมีหลายคนแล้ว
เอาต่อยอดนิพพานด้วย
อาตมาจะสร้างต่อนี่หลวงพ่อให้กล่าวท่านบอกไว้แล้วจะสร้างต่อท่านเนี่ย
สร้างศาลาใหม่
ร่วมศาลาไว้กับพ่อนี่ ที่ดินมีคนช่วยเยอะ
ใส่เลย
ศาลาหลวงพ่อมันพูดเอาไว้แล้ว
ไป
ช่วย
เลยไปรับเลย
หลวงพ่ออีกเหรอเอาด้วยเหรอ
ต่อยอดนิพพาน
อ้าวนี่ ใส่รวมเลยใส่รวมร่วมบุญกับหลวงพ่อสุเทพ
เอาไปนับเลย